โอเคนะครับ วันนี้ปีศาจร้ายแห่งวงการเกมก็จะมาตึงกับเกม Home Sweet Home Survive เลยนะครับผม แบบคือมันไม่มีวันตายจริงๆอ่ะไอ้ GUSEZ เนี่ย อันนี้ก็ของฟรีทั้งเซตนะ ได้ข่าวว่าตอนนี้แบบ GM เกมนี้ได้ปรับปรุงให้เบลแบบเล่นโหดขึ้น แล้วประเด็นคือที่ผมถูกใจอ่ะ คือมันไม่ต้องรอเลเวลเว้ยไอ้ perk อ่ะ คือมันได้แบบ คืออยากซื้อเหี้ยอะไรแค่มีโค้ดด้วงมันก็ซื้อได้นะ ไปเข้าเกมเลย ตอนนี้ก็คือ map อยู่กันใน map หนองน้ำนะครับ คือนี่ก็แบบหาแบบโคตรง่ายนะสำหรับการเล่นเป็นผีอ่ะเพราะผีมันถูกแบบ โบลี่เฮ้ยไม่บูลี่ บูลี่นี่มันดักกันนี่ไง ดูดพลังเห็นไหม perk กู perk เจอ perk กูเข้าไปนะ เขาเรียกการ เอา อันนี้ขอให้ปรับปรุงนะการทุบประตูมันช้าไปหน่อยนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับฝีมือ
หงุดหงิดแล้วนะ
นี่ไง เสียงใครเอ่ย เมื่อกี้เสียงคุ้นๆเหมือนจะเป็นนิพา อะไรแบบนี้ มันไปไหนกันหมดวะ ว้าไป
จริงก็จับให้ได้สิยะ
ดูพลังวิ่งกันนะเฮ้ยมันได้ทูบอ่ะมันได้ทูบ มีใครไหว้ มีใครไหว้ไหมมีใครไหว้ไหม มีใครไหว้ไหมครับตรงนี้มียามันก็ไม่เอามาเอานะอีกะหรี่นิพา น่ากลัวจังเลยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเป็นที่อะไรอ่ะเอ้าปิงชัว ไอ้เอ้าเอ้า แล้วที่นี่ปิงแล้วกูต้องทำไงเนี่ยปล่อยอ่ะ โอ้ควยเหอะ ยังไม่หยุดปิงนะนี่ไง ดูดไป เอาดิเอาดิกูตึงนะ ถึงยังมีกระเป๋าก็คือนะ โอ้ยมันแดกน้ำวิ่งก็ดูดต่อนะดูต่อเลยดูต่อดูต่อดูต่อ นี่ไง perk นี้มันโหดนะอันนี้มันก็เป็นแบบ ผีชอบแหละ พอไม่ต้องมีราคา perk อะนะ ยูริยูริยูริ เอ้ยแต่ยูรินี่สวยนะรู้จักรูปอ่ะอันนี้เขามีต้นฉบับมาจากใครหรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวผมจีบเลย นี่ ออกอะซี่หลุดสิ แต่ไอ้นี่ โชคดีโชคดีของกูไป จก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  เสียงมันได้ใจสำหรับผู้ชายจริงๆเลย ดูพลังวิ่งไป ไปดิ แต่ทำไมรู้สึกเมาส์ sensitive กูมันแปลกๆวะ ขี้เกียจเอาไปปรับด้วย เพราะยังไงก็ชนะนะเหลือๆเลย มึงจะเอาไปชุบอีกเหรอไอ้นี่พามมันออกนะเว้ยมึงชุบมันเสียเวลานะเว้ยบอกตรงเลย กูไปหาไอ้คนมา โอเคเมาส์นี่เลย ได้หวายมาเอาใหญ่ไอ้เหี้ยเนี่ย <laughs> ได้หวายมาเอาใหญ่ อ่ะกอกกูมาได้มาไหนหวายมึงอะ แล้วแต่ เดินคุมโซนก่อนนะเดี๋ยวเสียเวลามากไปเดี๋ยวจะตายเอา โอ้โห โอ้นี่พาหมดเลยเอานี่พาฟื้นเหรอ เอาไอ้เหี้ยนี้พามันไม่ออกวะ นี่อยู่ดิเสียงมาจากทรงนะ อะไรชัตเตอร์อะไร มาดิมาดิ ได้ยินเสียงสวดนะ ก็เอียหู ไม่พังวะ มี perk เหรอมี perk เหรอทำแบบเนี้ยไม่ซื้อ perk ไว้วะ เดี๋ยวไปหาพวกสวดก่อน ไอ้นี่ไอ้มีเจนนะที่ดูว่าพอเล่นเป็นนะ ดูจะทรงนะ มา แต่ทำไมมันดูวิ่งช้าแบบเนี้ย ไม่ใช่เบลที่เราเคยจับมาก่อนเลยนะ มึนเลยนะ กูลืมคุมโซนไปเลย เจ็บทั้งสองเจ็บนิพาทั้งสอง อีกทีตาย ชัวร์ perk ใช้พลัง นี่ จัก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  นี่ใคร อ๋อเดทแปรเดทสมอลเล่ถูกตัวครับ นี่ สายสิญจน์เหรอ แดงไป เดี๋ยวมันเก็บศพเพื่อนคุมก่อน เก็บไปแล้วใช่ไหมล่ะ รู้นะ อ้าวเย่ เรื่องจริงกูก็จะตามยูรินี่ได้ตามเจนก็ดีหน่อยเพราะเจนมันถือวิญญาณ วางมึงวาง วางลง ดีมาก ดูคุมก่อนคุมก่อน ดูจากเลขอยู่ดูจากเลขนี้พายยังไม่มีใครมานะ เฮ้ย มีคนถือวิญญาณนี้พาไปหาก่อนหาตัวก่อน โอ้ยเฮีย มึงจะหีแตกอะไรกันนักหนาวะ แต่ถ้าไม่ชูมันก็แพ้เนาะ แต่ใจเขามาใส่ใจเรา อีกทีก็เดสมอลเล่ไปนะ ดูดดิเปิร์กดูดดิไอ้เปิร์กไอ้เฮียซื้อมาแล้วเนี่ย มาดิไม่ตัด นี่เรียบร้อย โอ้กูไอ้เหี้ยพออัปเดตนี่ แสดงว่ากูไม่ได้กากเว้ย เกมมันแค่ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ ไม่เป็นไรเว้ยมันมี2ตัวแล้วก็ชุบไม่ได้แล้วด้วย อีกทีก็ตายมั้ง โอ้สังหารข้ามฟาก ไอเจนตามง่ายแล้วตอนนี้ ชัวร์ แดงไป ไม่กลัวหรอกเอ้ยทำไมมันเล่นง่ายอย่างวะมันเล่นมันเกิน เฮีย มันนี่เฮียเลย อยู่ไหนวะ ไม่ต้องหนีหรอกมึงไม่แพ้แล้วเจน แม่ ปิดจังเลยเนี่ย ไม่ได้เว้ยไม่ได้ถ้ากูมองไม่เห็นมันหนีแน่ ก็บอกแล้วนะว่าตึงขนาดเนี้ยนะ <laughs> ได้แก้มือเว้ย ก็ดูเอาแล้วกันนะว่าปีศาจร้ายแห่งวงการเกมโอ้ดูผมเจน ปีศาจร้ายแห่งวงการเกมมันไม่มีวันตายมันไม่มีวันมัน number one number one number god มันเกิดมาจากหินคิริโปโกโตตัส อาบแสงมาเป็นเวลา 1,000 ปี เป็นไงล่ะ ดีจริงๆเลย พอมี perk นี่กูโหดขึ้นมาเลยนี่มันต้องพึ่ง perk ประมาณ 30 ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ โอเคนะ EP นี้ก็มีเท่านี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม